ชาวราศีเมษในไตรมาสแรกของปีหกแปดนะคะ ในเรื่องของการเงินโชคลาภนะคะ ในเรื่องของการเงินโชคลาภชาวราศีเมษได้ไพ่ไฮโรเฟนต์ค่ะ หรือเป็นไพ่นักบวชนั่นเองนะคะ ในเรื่องของการเงินนั้นเนี่ยมันก็จะมีความโชคดีในเรื่องการเงิน การเงินเข้ามาไม่ขาดสายอยู่แล้วเนาะ ก็จะแบบการเงินอาจจะแบบได้มาจากในเรื่องของการงานด้วย หรือว่าเป็นเงินพิเศษด้วย ถ้าพูดถามถึงในเรื่องโชคลาภเนี่ย ราศีเมษในไตรมาสแรก โชคลาภเนี่ยแอนอยากจะแนะนำให้ไปขอพร หรือไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถืออยู่แล้ว ถ้าแอนแอนแนะนำเนี่ยก็จะขออยากจะให้ชาวราศีเมษไปขอพร เอ่อ พระพิฆเนศนะคะ ก็จะช่วยส่งเสริมให้ช่วงไตรมาสแรกของชาวราศีเมษเนี่ยเขาเรียกว่ามีโชคมีลาภโดดเด่นขึ้นมาค่ะ แต่ถ้าองค์รวมแล้วการเงินโชคลาภไตรมาสแรกชาวราศีเมษก็ถือว่าเยี่ยมมากเลยทีเดียวค่ะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ การงานชาวราศีเมษเนี่ยได้ไพ่สามไม้เท้า ฉะนั้นก็ในเรื่องการงานก็อาจจะแบบยังสรุปไม่ได้ ยังหาคำตอบไม่ได้ในช่วงไตรมาสแรกนะคะ แต่ถ้าถามว่าเออใครต้องการจะเริ่มต้นธุรกิจอันนี้ถามว่าเหมาะสมไหม ก็เหมาะสมแต่ไม่ควรเริ่มต้นคนเดียว ควรจะมีหุ้นส่วน อย่างน้อยก็สองคนสามคนขึ้นไปก็จะช่วยในเรื่องของมีความคิดมีความอ่านที่ดีขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพร่างกาย ชาวราศีเมษได้ไพ่สองไม้เท้าค่ะ ไพ่สองไม้เท้าเรื่องสุขภาพร่างกายนั้น ก็คือถามว่าดีไหม มันดีอยู่แล้ว ถ้าพูดถึงชาวราศีเมษที่ใครออกกำลังกายมาก่อนหน้านี้เนี่ย หรือออกอยู่แล้วเป็นประจำเนี่ย มันก็จะส่งผลให้ช่วงไตรมาสแรกหรือไตรมาสต่อๆไปของชาวราศีเมษเนี่ย มีสุขภาพร่างกายที่ดี ไม่มีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงค่ะ ส่วนในเรื่องความรักชาวราศีเมษนะคะ ได้ไพ่สิบดาบเลยทีเดียว ฉะนั้นชาวราศีเมษก็ต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของความรัก ความเปราะบางนะคะ หรือถ้าเกิดว่า ถ้าดวงคนมัน ถ้าในช่วงเนี้ย ถ้าคนมันใช่ไตรมาสเนี้ย เราจะยังอยู่ด้วยกันค่ะ มันเป็นช่วงพิสูจน์ความรัก พิสูจน์ว่าเนี่ยคู่แท้หรือเปล่า แต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยเขาก็จะผลักออกไปในช่วงไตรมาสแรกของปีหกแปดค่ะ แต่ถามว่าใครเป็นคนโสดเนี่ยควรเริ่มต้นความรักช่วงนี้ไหม อาจจะต้องเริ่มต้นกับการดูใจกันไปก่อน อาจจะเป็นเพื่อนกันไปก่อนแล้วค่อยตกลงปรงใจกันต่อไปค่ะ นี่ก็ดวงชะตาของชาวราศีเมษค่ะ